อ่าไหนคือหอมทำไม
หอมบ่จ้า FC รู้บ่ว่าแม่หน่องเฮ็ดหยังพอดีเก็บบักม่วงน้ำดอกไม้มามันสุกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้ำใบเตยใส่น้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง แล้วก็กะทินะคะข้าวเสร็จข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินกับมะม่วงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเด้อค่ะ FC อันนี้เฮาเคี่ยวได้ทีแล้วมาที่นี่แม่น้องกะสิปิดแก๊สเด้อพี่น้อง ข้าวเฮาสิใส่ข้าวที่เฮาหุงแล้วใหม่ๆเด้อค่ะนี่ ข้าวหุง ข้าวหุงไอ้ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวหุงเนาะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวบัดนี้เขาก็จะเอาน้ำ มาใส่เด้อ FC นี่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ FC นี่เด้อมากินนำกันเด้อเดี๋ยวแม่น้องสิเอา น้ำ ที่เคี่ยวไว้แล้วมาใส่ พี่หมูเอามา เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมา เดี๋ยวเราสิเอาน้ำมาใส่เด้อค่ะ เอามาเบิ่งได้จ้า นี่ อยู่ในนี่ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็กะทินะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกลิ่นหอมหอมทะลุจอไหมคะ ผู้ใดหอมทะลุจอ ออกจากจอมากินกับแม่หน่องเด้อ FC เด้อเนี่ย เป็นยังไงบ้านี้ เดี๋ยวแม่หน่องสิคนแล้วก็ เฮาสิเอาไว้ พักไว้นิดนึงแล้วมันกะสิ เดี๋ยวแม่หน่องขอใส่น้ำอีกนิดนึงเด้อค่ะ FC เพราะว่า มันจะได้รสชาติเด็ดๆเนาะ อันนี้คือ ข้าวเหนียวมูน เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ FC เด้อแม่หน่องเอาน้ำใส่เพิ่มกันเด้อ ข้าวเหนียวมูน อันนี้คือน้ำที่เรา เคี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ FC ดูสิป๊าด FC เบิร์น เป็นไงค่ะ หุงข้าวใหม่ๆ แต่ว่าเคล็ดลับนะคะของการทำข้าวเหนียวก็คือเราจะต้อง เคี่ยวกะทินะคะแล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะคะใส่เกลือน้ำเด้อ FC ค่ะบ่ใส่เกลือมันสิบ่แซ่บเด้เราวันที่นี่เวลาเฮาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนแล้วแบบนี้แล้วค่ะเห็นบ่ค่ะงามบ่ค่ะ FC สวยไหมคะ อันนี้ก็คือมะม่วงนะคะทุกคน ข้าวเหนียว อันนี้ก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเนี่ย FC มาดูเลย เป็นตาแซ่บบ่จ้า FC เนี่ย งามบ่จ้ะ อุ้ยหอมทะลุจอไหมคะ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มะม่วงค่ะ มาเด้อมากินนำกันได้จ้า แซ่บๆเลยใหม่ๆนะคะ เมื่อวานข้าวต้มผัดวันนี้ข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงนะคะ ใบเตยแท้ค่ะหอมหอม FC มากินนำกันจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า